สวัสดีครับเพื่อนๆหลายๆคนครับ มื้อนี้ จะพามา ให้ความรู้เกี่ยวกับบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ครับหรือเป็นบอร์ดทีวีบอร์ดโทรทัศน์บอร์ดขยะนะครับหลังจากเมื่อวานนี้ ผมลงคลิป แกะบอร์ดทีวีนะครับนี่ครับเขาไปเบิ่งได้แล้วพี่น้องเด้อครับ นี่ผมลง เมื่อวานนี้ครับวิธีแกะแกะแบบไหนนะครับ ผมก็ลงไปหลายคลิปนะครับเกี่ยวกับบอร์ดครับ ช่วงนี้ผมจะลง กับการงานผมอย่างเดียวนะครับ นี่เป็นบอร์ดโทรทัศน์นะครับที่ผมแกะนะครับ นี่แกะยังไม่เสร็จครับ ตัวนี้ผมแกะว่านนี่นะครับที่ผมลงคลิปเมื่อวานนี่ตัวนี้ นะครับ ส่วนพัดลมนะครับหลายคนว่า จะเบิ่งคลิป แกะพัดลมนะครับ ช่วงนี้ หน้าฝนครับผมว่าได้สอบพัดลมครับพัดลมทำมีบ่มีคือเก่าแล้วครับ นี่คือพัดลม นี่ครับ ครับได้มาครั้งละสี่ห้าตัวนะครับสะสมไว้ นี่ครับก็มีทั้งพัดลม นี่ครับ ยี่ห้อดังนะครับ ของทั่วไปนะครับพัดลม ที่ผมซื้อมา นี่ครับ นี่ครับพัดลม นี่ก็เป็นมิเนียมครับกระป๋องโลมิเนียมนะครับ นี่ครับพอดีมีลูกค้าเอามาขายให้ผมก็ซื้อไว้ครับ นี่ครับอลูมิเนียมนะครับช่วงนี้ก็ราคาดีอยู่ครับมิเนียมใครมีมิเนียมก็ ขายกันได้เงิน หลายบาทนะครับในกำไรดีแล้วครับใครมีอลูมิเนียมนะครับ ส่วน นี่ครับเป็นเตาอบนะครับซื้อเป็นเศษเหล็กมากครับ นี่ลูกค้ามาขาย ชั่งกิโลเป็นเศษเหล็กครับโอ้นี่ครับนี่ครับ ก็มีแต่เหล็ก นะครับ เตาอบไมโครเวฟนะครับ ก็ผมจะขายผมก็แกะแล้วพี่น้องก็แยกชิ้นส่วน ครับตัดสายไฟตัดนี่ครับ ส่วนทองแดงมีบ่ อันนี้ครับบ่แน่ใจนะครับ บางอันก็เป็นมิเนียมนะครับหม้อแปลงมัน ราคาจะเป็นทองแดงนี่ก็ ยากนะครับนี่ครับ ต้องไปแกะเบิ้งครับ ถึงจะรู้ว่า เป็นเหล็ก นะครับเหล็ก หรือทองแดงมิเนียมนะครับ มีหลายอย่างนะครับ เบื้องด้านนี้ครับ ด้านนี้ก็จะเป็น บอร์ด อิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันครับนี่ เดี๋ยวว่านนี่นี่ครับ ทางนี้จะเป็น ของคอมด้วยครับ จอคอม ซี พี ยู ที่ผมลงคลิป ที่ผมเอ่อซื้อมาเมื่อนะครับ นี่ครับผมแกะ ยังบ่เสร็จเด้อครับนี่ครับ แยกบอร์ดนะครับบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์นี่ครับส่วนนี้จะเป็นบอร์ด คอมพิวเตอร์นะครับ นี่ครับของ ฮาร์ดดิสก์ของกล่อง power เนี่ยมันครับผมแกะหมดเลยนะครับกล่อง power นี่ครับแกะหมดเลยนะครับ คีย์บอร์ดนี่ครับ คีย์บอร์ดนี้ผมจะบอกแกะครับผมจะชั่งกิโลนะครับ ผมจะ ตัดเอาเฉพาะสายไฟครับปิดกำไล คีย์บอร์ดนี่ครับ นี่คือจอครับจอคอมพิวเตอร์ครับพอเอามาเมื่อหันครับ เยอะเลยทีเดียวครับก็ประมาณสี่สิบชุดนะครับ ผม ซื้อเมาส์มานะครับ นี่ครับ ยังบ่ แกะยังบ่เสร็จนะครับ นี่ครับ นี่ครับ กล่องน้อยๆบางรุ่นก็หนักเด้อพี่น้องเลยนะครับบางรุ่นก็เบาครับ อ่าอาจจะบ่เหมือนกันนะครับเด้อนี่ครับ น้อยแต่เน้นในนะครับ กล่อง power นะครับ นี่ครับ หลายกล่องอยู่ครับ เมื่อนี้ครับผมก็จะไปซื้ออีกช่วงตอนบ่ายนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะได้ยังนะครับจะได้จะมานบ่ ค่อยติดตามนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้ไข่แก้ไขบอร์ดมันก็แพงเหมือนกันนะพี่น้องเลยนะครับบ่ธรรมดากันนะครับบอร์ด ราคาก็กิโลนึงก็เกือบพันครับกว่าจะได้กิโลหนึ่งก็ โอ้ เบาคือกันครับ เลือกเอาว่าจะชั่งกิโลขายแบบเนี่ยหรือจะแกะนะครับเขาก็มีทางเลือกคือกันนะครับ ส่วนอะไรกันนักมีเนียมนะพี่น้องเลยมีมีเนียมนี่ครับโลมิเนียมนะครับ มีเนียมในกล่อง power นะครับ นี่ครับมีเนียมเห็นไหมครับ นี่ครับ มีมีเนียมมีทองแดงครับ แกะชั่งกิโลขายนี่ครับนี่เขาคือมีเนียมในกล่อง power นะ แต่เกียรติได้ผมก็บ่รู้จักครับ อาจจะบ่มีความรู้เกี่ยวกับโลมิเนียมนะครับโลหะนะครับมีหลายแบบพี่น้องเลย ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อนะครับ ใครชอบคลิปต่อไปนะครับ จะจะลง ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มีความรู้ครับ